เนี่ยนี่ไงกล้อง
ไม่รอกูด้วยรอกูด้วย
เอาเอามีคนถ่ายคนเดียวเหรอเอองั้นมึงงั้นมึงเลยเพื่อนหน้าที่มึงเลย กูถือไฟฉายเอง
โอเค มันซูม
ไหนไหนไหนเราทำอะไรต่อตรงนี้เหรอ
ไอ้เท่งไอ้เท่งต้องเป็นคนอยู่ข้างหลังเว้ย
เออเดี๋ยวกูอยู่ข้างหลังเอง
เพราะไอ้เท่งเป็นคนถ่าย
อยู่ไหนกันอ่ะ
ในยานในยาน ออกซิเจนร้อย
ให้ได้ให้คืออะไร
เฮ้ยน่ากลัวไอ้เหี้ย
รู้สึกเหมือนหูจะแตกยัง พี่ยังไม่ได้ออกจากยานเลย
มามามา เฮ้ยมันมีแล้วเราจะเติม เอช ทู โอ เอช ทู ยังไงอะเติมอากาศยังไงอะ
กลับยานปะ
ไม่มันเติมไม่ได้มันต้องมันต้องกลับมั้ง มันมึงมาล่าท้าผีแล้วมึงถ่ายเจอผีแล้วพอมึงถ่ายเจอผีแล้วมึงก็กลับแค่นั้นเว้ยถ้าออกซิเจนมึงหมดมึงก็ต้องกลับเว้ย ไม่กลับมึงก็ตาย แล้วก็ไปเกิดใหม่
เราต้องค่อยๆเดินมาถ้าเดินไปมันถ้าเดินเร็วเฮ้ยอะไรเสียงที่อะไร
ไอ้ฟู
ตกใจเฮียเสียงเฮียอะไร
กูย่อเลยกูย่อเลย
กูไม่ย่อกูพร้อมออกตัว
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
กูถ่ายเลยกูถ่ายเลย
เฮ้ยประตูเปิด
อะไร อะไร อะไร
เฮ้ยประตูเปิดได้ไงฟูมึงกดเปิดเหรอ
กูไม่ได้เปิดกูไม่ได้กดเปิด
เฮ้ยหลังหลังหลังเฮ้ยหลัง นี่มันเปิดข้างหลังเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยประตูเปิดเอง
กูถ่ายเลยกูถ่ายเลย
อืม
นี่ขวานกล้องมาเถอะหันหน้าหาตัวเองด้วย มามามา
สวัสดีครับเฮ้ยมันหมุนมันหมุนนะมันหมุนนะเครื่องจักร
เออ เฮ้ยอะไร
ประตูเปิดเองเฮียกูตกใจหมดไอ้สัตว์เฮ้ย
อะไร
อะไร
มึงไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินกูได้ยินแต่เสียงเครื่องจักรเนี่ย
ไอ้เฮียกูได้ยินคนเดียว
อะไรมันหลอกหลอนอ่ะมันหลอกหลอนเหรอ เต็มไปดิ
มันแท้ มันแท้อยู่ในหูกูเมื่อกี้ตกใจหมดไอ้เฮียเอ้ย ไม่มีอะไรหรอกมั้งคิดเอง
ดูดูซ้ายดูขวาด้วยเพื่อน
เฮ้ย
ประตูมันเปิดเอง
อะไร
อย่าเปิดเองเลย
เพื่อนระบบระบบอัตโนมัติเพื่อนระบบอัตโนมัติ
กูไม่อยากเดินหลังเลย
อย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู
เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีกระดูกด้วย
กูถ่ายกูถ่ายกูถ่ายเฮียนี่นี่นี่มายืนมายืนมายืน ไอ้นี่กูเก็บกูเก็บเอ้ากูเก็บกระดูกได้
ทำเหี้ยน้องเดี๋ยวโดนหลอกน้องกูไม่เก็บเด้อ
เฮ้ยอย่าวิ่งดิเราด้วย พวกมึงเดินนำหมดเลย
มือวิ่งหลอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ยไอ้ฟุก
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้ฟุกบนหัวมึง
ไอ้
ตัวเฮีย
ฟุก
บุ๊ก
อะไรอ่ะ
บุ๊ก
ฟุกมึงโดนแดกฟุกอะไรไม่รู้ตีกูถ่ายไปแล้วกูถ่ายไปแล้ว เฮ้ยช่วยยังไงวะ
กูออกยังไงดีกว่า
กูช่วยไม่ได้กูถ่ายอย่างเดียวแล้วกันนี่นะเอ้ยอะไรครับอารมณ์เนาะ
เฮียกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
กูถ่ายหน้าตัวเองด้วย
เฮ้ยมึงจะตายเหรอฟุก
กูจะ เลยครึ่งหลอดแล้ว
ช่วยยังไงช่วยยังไง
กูจะตายแล้ว
เฮ้ย ไอ้ข้างหลังข้างหลัง
ไป ไปมึงตัวไปมึงตัวไป
ข้างหลัง
ไป เฮ้ยกูถ่ายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเฮียเลยน่ะ
เฮ้ยไอ้เท่งตึกถล่ม
เออว่าไอ้มันถล่มอยู่แล้ววะเนี่ย
ไม่ตอนแรกมันยังเป็นตึกอยู่เลย
ไม่อันนี้คนละที่เปล่า
เอาไอ้ที่เรากลับไงอ่ะ
ตายเลย
ก็ต้องกลับไปทางเดิมดิเฮีย
กลับขึ้นยานกลับขึ้นยานกลับขึ้นยาน
แล้วมึงอะฟุกแล้วมึงอะ
กูตายหาไปเลยไอ้เฮีย
ไอ้ฟิล์มเราต้องหาทางกลับเอง มึง
นั่นไง
นั่นไง
ดูพวกมึง
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เท่ง
ฝั่งนู้นน่ะ
ไหน
ไอ้เท่งไม่เห็นนะน่ะ
ไหน ไหน
มึงไม่เห็นนะน่ะมึงไม่เห็นหรอมึงไม่เห็นหรอมึงเห็นไหมน่ะมันกำลังเดินมาน่ะ
เฮ้ยกูซูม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 เฮ้ยเฮ้ยหอยทากหอยทากไอ้เหี้ยหอยทาก
มึงลองเดินไปหามันดิ
ไอ้เหี้ยกูซูมกูซูมกูซูมไปแล้วไปแล้ว
เฮียคอแตกตายวันนี้แหละ
เฮ้ยมันเดินกลับเฟรมมันเดินกลับเฟรมมันเดินกลับ เฟรมเราก็ด้วย
เราวิ่งตรงพนมเปญ
เราก็ด้วยกูขอถ่ายมันก่อนนิดนึง
เฮ้ยนุ่นไงยาน
เฟรม เฟรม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 
เจอยานแล้ว ไปแล้ว
ว้าว มันเดินมาอยู่ปะวะ ไม่เห็นเหรอ
เดินเฮียเฮ้ย
เฮ้ยฝั่งซ้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าวเฟรมเฟรมเฟรม
เร็ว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 
เฟรมทำเลย เร็วเร็วเร็วกูไปแล้วกูไปแล้ว
กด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 
เหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยคนน่ากลัว
พวกมึงไม่มีไฟฉายกันเหรอ ไอ้พวกมีปะ
ใช้ทำไมไร้สาระ ไม่ต้องใช้หรอก เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร เฮ้ยกูถ่ายกูถ่ายกูถ่าย
เลเซอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเนี่ย
เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยกัน
เฮ้ยเฮียมันมาแล้วไอ้
ลงด้วยลงด้วย เฮ้ยเป็นไม่ได้หมดเป็นไม่ได้กูหมด
เดี๋ยวกูกดคลิกซ้ายต่อย
สวยน้อง
น่าจะไม่มีอะไรอย่าเบียดอย่าเบียดกล้องมันสั่น
ไปขวาดีกว่า
กูว่างั้นนะขวามันดูยาวๆเลย ไม่เป็นไร
กูลงกูลงกูลง เดี๋ยวเลยกู
แม่
นี่มันไปแล้ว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 มันอยู่ไหนอ่ะ
พ่อไงสัตว์ก็อดซิลล่าอะไร
เฮ้ยมันตามมามันตามมา
มันซ้ายมันจับไหม
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
กูลงล่างกูลงล่างกูโจกูโจ
เรากู ไอ้เท่ง
อะไร มองไม่เห็น
ไม่รู้เพื่อน
เฮ้ย
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเหมือนกัน
ปิดกล้องก่อนไม่น่ามีอะไร
ไม่มีพ่อไงสัตว์เป็นตัวเลยเมื่อกี้
เหี้ยหัวกะโหลกหัวกะโหลกหรือเปล่า
เฮ้ย กูได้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  เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเบียดดิ
เฮ้ย เฮ้ยโดนอีกแล้วเหี้ยควยสวย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงโดนไปโอ้ยเฮ้ย
ไปกูไป
เฮ้ยกูพยายามปาของแล้วแต่มันไม่ช่วยอ่ะ
เฮ้ยกูปาก็
ปาของหาพ่อมึงอ่ะ
ปาก
เฮ้ย เฮ้ยช่วยช่วยปากกล้องช่วยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมันช่วยเพื่อนได้
เกือบตายเฮีย
นี่ไงกูไหวพริบดีไง ไม่เฮ้ยเฮ้ย
เราเก็บ stamina ไว้ดีกว่า
เฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจากข้างหลัง
อะไร อะไร เฮ้ยอย่าเดินเบียดกันดิ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร
เฮ้ยมึงดูข้างหลังดิ เฮ้ย
กู
ตามกูมาตามกูมากูจำทางได้ตามกูมาตามกูมาตามกูมา เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ตามกูมาตามกูมากูจำทางได้กูจำทางได้ตามกูมาตามกูมา stamina หมด stamina ตายตาย
เฮ้ยเบียร์อยู่ด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เฮ้ยแต่กล้องมันอยู่ที่เท่งนี่หว่า
ไอ้เหี้ยทำไงอ่ะ
นั่นดิ <laughs> ชิบหายแล้ว
เอาไงอ่ะ
ไปกลับดีกว่าเราไปเอากล้องเอาเงิน เราต้องเอายอดวิวเว้ย
กูไปเลย ไอ้ฟูต้องกลับเหรอออกซิเจนไม่หมดอีไม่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 หมดพ่อไม่พอเฮ้ย ไอ้ฟู ไอ้ฟู
เหี้ยอะไร
ไอ้ฟูไอ้ฟูไอ้ฟู
พ่อจ๋าแม่จ๋า
<laughs> เสียงอะไรวะเนี่ย
เสียงไม่ค่อยสู้ดี
ใจเต้นรัวมาก ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยวันเนี้ย
ลงมาแทนกล้องเลยบ่
ไม่ดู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 มันเลย ไม่หันไปดู
ไอ้เหี้ยมึงไหวไหมวะ
เฮ้ยเหี้ยเชี่ยเกย์ ไอ้เหี้ยนี่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไปนอนก่อนได้ปะ ไหว ไอ้เหี้ยมันไหวไหมวะ
เพื่ออะไรวะเท่ง
แล้วมัน แล้วมันซื้อยังไงวะ อ๋อ
นี่ไงออเดอร์นี่ไง ไอ้เท่งไอ้สัตว์เงินมันหายไอ้เวน
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราได้อย่างนี้แล้วจากตาหน้าแน่นอน
ลัดเดย์ ยังวัน วันสุดท้ายแล้วเราต้องทำให้ได้สองพันวิวเออ
ใช่เหรอ
เมื่อวานอาจจะได้สักพันหนึ่งอะ
เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ดาวนี่ ที่ได้โคตรกากอะ
ไม่เนี่ยพี่เข้าเว็บลาเลยนะ นี่หรือเปล่า
โอ้ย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 
เอาหกสิบสี่บิตอันแรกอ่ะ อันบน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  finish yes นั่นแหละ ฮัลโหลไอเวนตัวถือกล้องมึงห้ามตายนะชิบหายอดได้ตังค์นะไอ้เหี้ย
ปล่อยแอปเปิลนี่ด้วย
เหี้ยลิงบาบูนเข้าสิงไอ้สัตว์ เฮ้ยกูว่าเอ้ย
พงศธร
ถ้าให้กูเดานะคืนสามน่าจะเดือดสุดปะอันนี้คืนสุดท้าย
มากูได้อาวุธแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยตอนนี้อะไรอ่ะอ๋อไม่มีอะไร
เฮ้ย กลับบ้าน เฮ้ยจับมันมีอะไรพ่อ
เปิดก่อนเปิดอันนี้เปิดก่อนเปิดก่อนไง
มึงไม่เห็นเหรอไอ้ควายว่าไฟมันกระพริบไปยิ่งโง่
เห็นดิ
ไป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 
เฮ้ย
เหี้ยพ่อมึงไงควาย
เหี้ยโดนไปกบเลย
โอ้ยที่นินจาเต่าอีกแล้วเบื่อมึงว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดดิ
ปล่อยไว้เถอะ
ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร
ยะ เฮ้ยมันตามกูมันตามกู
ไอ้เท่งถอยมาดิ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เท่งถอยมา
เฮ้ยมันวิ่งได้ด้วยมันวิ่งได้ด้วย
เพื่อนออกซิเจนจะหมดละ
เราต้องไปถ่ายไหมวะ เราเราต้องเรา
น่าไปถ่ายไอ้เหี้ยแดงไอ้เหี้ยแดงน่าไปถ่ายจัด
จริงจริงจริง
เราหนีทันใช่ไหมเพื่อน
ไปเลยเฮ้ยเฟรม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 ลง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 
เท่ง
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เหี้ยน่าถ่ายเหี้ยแดงโง่โง่โง่
ไปเดินติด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 
เฮ้ยข้างหลังอีกตัวนึงข้างหลังอีกตัวนึง
โง่ตัวโง่จัด เออเนี่ยกูว่าถ้าถ่ายแดงแล้วกลับมาได้ตังค์แล้วไอ้เหี้ยเชื่อกูดิได้ตังค์ได้วิวแล้วไอ้เหี้ย
จริง
โอ้มันยิงกูไอ้เหี้ยพ่อ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เอาจริงจะหมดแล้ว
ไปแล้วกูถ่ายเรียบร้อยแล้วเพื่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยมีแมงมุมเหี้ยก็ไม่รู้ข้างหลังอ่ะ
แมงมุมลายตัวนั้นเอ้ยเหี้ยออกซิเจนจะหมดแล้ว
เฮ้ยออกซิเจนจะหมดทิ้ง
ชิบหายแล้วไง
ไอ้เท่งทิ้งกล้องเท่งทิ้งกล้องเท่งทิ้งกล้อง
ไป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 
เฟรมเข้า เฟรมเฟรมมึงได้เฟรมเฟรมปิดปิดปิด
เร็วเร็ว
ควายเอ้
ปิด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 
ยเหลือจะเชื่อพวกมึง
ปิดปิดปิดไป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  เอากล้องมาเลยป่ะเอากล้องมาเลยป่ะ
เป็นลมเลย
ผมว่าเป็นลมต่อหน้ากูเลย
กลับมาแล้ว
เอา
ควายเอ้ย
เริ่มใหม่หมดเลย
ต้องเริ่มใหม่ว่ะไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อกี้กล้องอ่ะ
มาเรา speedrun ดีกว่าน้อง
เอามา
speedrun ดีกว่า
รอบที่แล้วต่อให้เป็นรอบนี้เอาจริง
โอเคโอเค
ไร
เดินกลับมาแล้ววะ
เย้เฮียพ่อแบบมันมาแล้ว
เราด้วยเราด้วยเราด้วย
อุ้ยไอ้ฟุกข้างบนน่ะมึงจำไม่ได้เหรอเพื่อน
ทางไหนอะทางนี้เหรอ เอาจะเอ๋ สัมภาษณ์หน่อย
ต้องพักโดนแดกไอ้เหี้ย ไอ้ฟู
เดี๋ยววะเฮ้ยแฟนหลังมึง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 
โอ้ my god
เฮ้ยมันไม่มันทำมันไม่ทำอะไรหรอกเชื่อดิ เฮ้ยไม่หาย
เฮ้ยตามันตามันใหญ่มากเลยดูดิ ไอ้นี่ตัวอะไร
โอ้ยเหี้ย จะไม่ได้หรอตัวที่ฆ่าไอ้เหี้ยฟุกไอ้ควาย
เย้
เฮ้ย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 กูวิ่ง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 
เฮงเฮงเฮง
เด้งวิ่งไปเด้งวิ่งไป
กูวิ่ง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 
ไปดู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  เฮ้ยมีไม้ด้วย
ไม่ใช่ทำไมวะอันเนี้ย
สัมภาษณ์หน่อย
ต้องพักโดนแดกไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้ฟู
เฮ้ยแฟนหลัก
ออกมา
เฮ้ยไม้หาย
เฮ้ยตามันตามันใหญ่มากเลยดูดิ
กูสัมภาษณ์มัน
นี่แหละ
มากูสัมภาษณ์
นี่ทางทำ
เฮ้ยแฟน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 
มันเดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมามันเดินกลับมาเดินกลับ ฮัลโหลเพื่อนตายไหมโอเค
<laughs>
กูถ่ายไว้กูถ่ายฟุกไว้
โอ้ยดูวิวดูวิวดูวิวไอ้เหี้ยวิวขึ้นเยอะมากดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยครบแล้ว
เฮ้ยสามพันแล้วครบแล้ว
สามพัน
ครบ
เนี่ย
เอ้า
แล้ว
โอ้ย easy ว่ะ
ไอ้เชี่ย
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกเฮ้ย
เฮ้ยไปแฟมแฟมแฟม
ป้องตาย เฮ้ยถึงโดนไล่อยู่เด้งตู้ตู้เพื่อน เฮียเนี่ยอะไรอยาก
เฮีย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ซาวแท็กอย่างเฮี้ย กูว่าเราต้องกลับเลยเว้ย
ทียี่สิบคนเดียวดิ
แล้วเราทิ้งไอ้เฟรมไว้นี่
กูว่างั้นแหละ